เย็นนี้เราจะทำแกงเทโพหมูสามชั้นทานกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักบุ้งกันก่อนค่ะ อันนี้คุณแม่ปลูกผักบุ้งแก้วนะคะ เอาไว้วันนี้มันโต เต็มที่แล้วค่ะ ที่จะได้เอาไปทำแกงเทโพนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปทำให้คุณพ่อกับเด็กๆทานนะคะ คุณพ่อกับเด็กๆยังไม่เคยทานแกงเทโพค่ะ อยากกินไหมพ่อ
ครับผม
ครับผม ดูมันต้นมันอวบมากเลยค่ะทุกคน
อืม
ต้นใหญ่มาก
มันดูสดชื่น
ใช่ เป็น ผักบุ้งแก้วค่ะ มันต้นมันจะใหญ่ๆกว่าผักบุ้งจีน เธอรู้ไหมพ่อเวลาผักบุ้งอ่ะ เวลาเราตัดแล้วเราไปเสียบอ่ะ มันก็จะมีรากออกมาง่ายมากเลย
จริงเหรอ
แต่มันเสียอย่างหนึ่งคือมันจะตายช่วงหน้าหนาว เพราะว่าหนาวที่นี่มันไม่ทนหนาวที่นี่
อืมดี
แต่ว่าถ้าเราตัดใช่ไหมเราไปเสียบใหม่มันก็จะงอก ถ้าเราตัดแบบนี้ใช่ไหมพ่อ เวลาเราตัดแบบนี้ใช่ไหมพ่อ แล้วมันก็จะแตกยอดตรงนี้ออกมาใหม่ ได้หลายหลายอันมันจะงอกออกมาใหม่เยอะเลยค่ะ
โอเค
ถ้าเราเม็ดหนึ่งใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเม็ดหนึ่งมันก็จะมาแค่ต้นเดียวใช่ไหม
ครับ
พอเราตัดแล้วมันก็จะ งอก แตกยอดออกมาอีกเยอะเลย อวบมากเลยโอ้โหดู เราจะไปทำแกงเทโพกินกันค่ะ ตัดต้น ใหญ่ๆ
กินกับไก่ไหม
หมูค่ะ หมูสามชั้น
อ๋อ
Pork belly
อืมเธอตัด ผักผมจะตัด หมู
โอเค เรามีหมูไหม
น่าจะมีในบาร์
ในป่า
อือฮึ
ในป่า shopping center นั่นเหรอ
<laughs>
หรือในป่าจริงๆในห้าง
ในห้างเหรอ
โอเคไม่แน่ใจว่าพอไหมเพราะพวกเธอไม่กินผักแค่นี้ก่อนก็ได้อู้เยอะอยู่นะ
อืม อืมน่ารักจัง
เยอะค่ะทุกคนเพราะว่า คุณพ่อกับเด็กๆไม่ค่อยชอบทานผักนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บใบมะกรูดค่ะแล้วก็ลูกมะกรูดด้วยค่ะ มาเลยค่ะคุณพ่อทางนี้ 5 โมงเย็นแล้วนะคะแต่แดดยังจ้าอยู่เลยค่ะทุกคน เราจะ วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ เราเก็บลูกมะกรูดไปสัก2 ลูกแล้วก็ใบมะกรูดด้วยค่ะ อันนี้ใบมะกรูดพ่ออันนี้เรียกใบมะกรูด
ใบมะกรูด
คาเฟไลม์
มันหนังมันดูเขาอยู่ที่ในน้ำ
นานใช่ไหม <laughs> มันหอมมากเธอดมดู
นานเกินไป
คือ
อืม
เดี๋ยวเราจะเก็บ ที่จริงแล้วอยากเก็บเอาไว้นะแต่ไม่เป็นไรเก็บไปสัก2 ลูก
แม้จริงๆแล้ว
อะไร
มันดูเหมือนไข่ ตอนผมหนาว มันหนาวไหม ไข่หนาวไหม
ใครเธอหนาวเหรอ
เออ
อันนี้เหรอพ่อเฮ้ย
ตอนผมดูมัน ตอนผมดูมันรู้สึกหู
ความคิดเธอฉันรู้เลยความคิดเธอเป็นยังไงพ่อเนี่ย
อาการ หนาวจริง
อันนี้ละ
ๆอืม อันใหญ่เล็ก
<laughs> เราเก็บไป2 ลูกค่ะเราจะเก็บ ลูกมะกรูดไป2 ลูกนะคะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
อืม
โอเคค่ะ
คนไทยจะดูแลผักเหรอตอนนี้
ไหน แมงมุมเหรอ
ในมุมมอง
นี่ค่ะผักเรา ผัก มีผักบุ้งแล้วก็ อะไรพ่อ
ไข่
ไม่ใช่ไข่ <laughs> ลูกมะกรูดค่ะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยค่ะไปเลยคุณพ่อ
ไปเลยกันเถอะ
ไปเลย
ไปกันเถอะ
ไปเลยกันเถอะ
ไปเลยกันเถอะ ไปกันเถอะ
ตอนนี้เราก็ล้างผักเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา หั่น หมูสามชั้นก่อนคุณพ่อ เธอทำนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเด็กๆนะคะ วันสุดท้ายที่ไปโรงเรียนค่ะ ก็ปิดเทอมแล้วนะคะ ปีหน้าเด็กๆก็จะเลื่อนชั้นนะคะไทเลอร์ก็จะอยู่ม.3 นะคะเอลลี่ก็จะอยู่ม.2 ค่ะ พี่จอนก็จบแล้วนะคะ เมื่อวานก็เป็นวันเกิดพี่จอนค่ะ อายุ 18 ปีพอดีแล้วค่ะอ๋อ18 ปีกับ1 วัน <laughs> เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดใช่ไหม เช้าไม่มีลมนะ ตอนนี้ลมแรงค่ะ
อืม
กะทิเขาก็กะทิของอันนี้นะคะ ไม่ได้มาจากเมืองไทยค่ะ มาจาก ศรีลังกาค่ะทุกคน น้ำกะทิเขาก็เลยจะดูแปลกๆหน่อยนะคะ มัน ไม่ข้นเหมือนของไทยค่ะ มันเหมือนมันแตกมันแล้วอะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันเป็น กะทิที่แบบว่ามันเหมือนแตกมันมาแล้วนะคะ มันแยกเห็นไหมคะทุกคน มันแยกความมันกับกะทิออกมาแล้วอะค่ะ ยังไม่ร้อนเลยค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ แล้วก็จะใส่พริกแกงค่ะคุณพ่อ ใส่พริกแกงเข้าไปค่ะ
อืม ชอบ
ชอบอะไร
แกง
พริกแกง ชอบทุกอย่างนั่นแหละเธอ
จริงเหรอ
จริง มีอะไรบ้างที่ไม่ชอบ
อือฮึ
อะไรคะ
อะไรวงกลมของเธอ
อะไรวงกลม
เล็กๆสีเขียว
อ๋อ มะเขือพวง
อืม
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบมะเขือพวงเหรอ
ไม่
จริงเหรอ
มันคมมัน
มันขม
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
บ้า อร่อยจะตาย ของดีไม่รู้จักคุณพ่อ คุณพ่อไม่รู้จักของดี ของดี
อืม เออ
อะไรล่ะ
มึง มึงละ มึง
มึงนั่นแหละ
มึงละ มึงกันเถอะ
อะไรมึงกันเถอะ มันใช่เหรอ
ไม่ อืมเอาไหม
มันหอมแล้วใช่ไหม ไหนชิมดูสิ อร่อยไหม ไม่อร่อยหรอกฉันชิมแล้วเมื่อวาน
มัน มันแห้งนิดหน่อยแต่ว่ามัน
เขาเรียกว่ามันแกร่น เนื้อมันไม่ฉ่ำไม่หวาน
แล้ว มันแอปเปิลใช่ไหมมันแข็ง
มันแข็งมันกรอบ
อืม
ฉันปลูกอยู่พ่อ ฉันปลูกอยู่ต้นหนึ่งหลังบ้านไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่า ปลูก
มันทำรวมไม่ได้
แตงโม มา2-3 ปี ไม่เคยได้กินลูกเลยค่ะ มันตายมันเหี่ยวเฉาตายก่อน คุณแม่ก็เลิกปลูกไปประมาณ2 ปีค่ะ ปีนี้เพิ่งเริ่มปลูกใหม่ดูว่ามันจะรอดหรือเปล่าทุกคน ไม่แน่ใจปลูกยากมากเลยค่ะ แตงโม
มีจิงโจ้ชอบกินด้วย
ไม่รู้ใครมีเคล็ดลับอะไรดีๆไหมคะในการปลูกแตงโมเพราะว่าคุณแม่ละลองหลายครั้งมากหลายปีติดกันมากค่ะ แต่ว่าไม่เคย ออกมาดีเลยบางทีติดลูกนิดเดียวมันก็ร่วงแล้วค่ะ
อืม
บางทีต้นมันก็ไม่เคยโตค่ะ มีแค่เล็กนิดเดียวกะทิยี่ห้อนี้ของศรีลังกาค่ะ มันแตกมันดีมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ ขนาดอยู่ ใน กระป๋องนะคะ มันยังแบบแยกมันแยกกะทิกับมันเรียบร้อยเลยนะคะ เราเอามาทำมาแป๊บเดียวเองค่ะ มันแบบ มีมันอยู่ข้างบนเยอะมาก โอเค คุณพ่อใส่หมูมาค่ะ
ทำหมดไหม
ค่ะช้าๆนะคะ มันจะกระเด็นค่ะ
ระวัง ผมชอบกินกระดูก
กระดูกหมา
กระดูกก็ได้ กระดูกหมาแมว คนก็ได้
กระดูกคนด้วย
น่าจะ
ยังไม่อยากอยู่ใกล้เธอรู้เธอกินฉัน
อืม โอ้
ใส่กะทิลงไปนิดนึงไม่ใช่นึงหรอกทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ถ้ามันข้นเกินไปเราจะใส่น้ำไม่ต้อง
ต้องจำ
<laughs> เพราะว่ากลิ่นพริกแกงไงคะ
เออ กลับมาแล้ว
ไม่ต้องกลับมา
คิดถึงไหม
คิดถึงมากค่ะ
ใช่สิ
เดี๋ยวเราจะรอให้มันเดือดก่อนค่ะคุณพ่อ
โอเค
ไปเธอ ที่นี่ก็ แบบว่า ตามห้างตามร้านแบบนี้มันยุ่งมากเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าใกล้คริสต์มาสนะคะทุกคนแบบว่าแบบ crazy มากทุกคนแบบ ตื่นตระหนกตกใจแบบว่าเพราะว่าต้องไปซื้อของ กลัวมันหมดก่อนใช่ไหมเพราะว่าที่นี่
ใช่สิ
ก็เหมือนเรานะคะเราปีใหม่เนาะปีใหม่สงกรานต์เราก็จะซื้อของขวัญให้กันแต่ที่นี่จะเป็นคริสต์มาสค่ะคริสต์มาสจะสำคัญกว่าปีใหม่นะคะที่นี่ก็เหมือนบ้านเรา อะไรนะลอยกระทงเนาะปีใหม่ไทยมันก็จะแบบว่ามีวันหยุดยาวกว่าแล้วก็สำคัญกว่าปีใหม่ ธรรมดาเนาะ ทีนี้เขาก็แบบโอ้โหช่วงนี้ถ้าไปห้างนะคะทุกคน แบบ เต็มเต็มอะที่จอดรถก็เต็มตามร้านต่างๆก็เต็มค่ะเพราะว่า ทุกคนแย่งกันซื้อของเพื่อที่จะ เอามาไว้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ
ใช่
ช่วงนี้โอ้โห
แต่ว่าปีนี้มันงีบกว่านิดหน่อยแต่ว่ายังยุ่งแต่ว่ามีใครพยายาม
ใช่ไม่ค่อยมีคนซื้อของ
ไม่จ่ายเยอะมันใช่ไหมมัน
ใช่พยายามลด
เพราะว่า
ไม่มัน
ค่าขึ้นราคาของบ้านใช่ไหมต้องยืมบ้านใช่ยืมตังจากธนาคารใช่ไหม
ทุกอย่าง กู้เงินกู้ เงิน
ใช่มันขึ้นราคาแล้วมัน
ดอกเบี้ยใช่ไหม
ครับ
interest
ครับมันสูงมาก มันยากมากที่นี่นะจริง
จริงๆปีนี้คนซื้อของออนไลน์ น้อยลงนะคะทุกคนจริงๆไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยเป็นเหมือนกันไหมคะปีนี้คนซื้อของออนไลน์แบบ น้อยเนาะเพราะเนาะเรา รู้ได้เลยค่ะ
ๆอืม
หลายอย่างที่เราขายออนไลน์มา แบบว่าไม่ค่อยมีคนซื้อค่ะช่วงนี้
ใช่มันเงียบกว่าแต่ว่ายังยุ่งมากแต่ว่ามัน
ก็ยังยุ่งแต่ว่ามันเงียบกว่าปกติปกติคนซื้อของมากกว่า
อืม ปกติมัน อืม เสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ที่ห้างมันจะเต็ม
คริสต์มาส ใช่
ไปหมดจริงๆของจะหมดด้วย
เพราะว่าวันคริสต์มาสวันไหนวันอังคารวันพุธหน้า
วัน มันพุธหน้า
วันพุธหน้า
อีก7 วันใช่ไหม แต่ว่า เรายังไม่เริ่ม
<laughs> ยังไม่ได้หาซื้อของให้ลูกเลย
ซื้อของขวัญเลยจริง
ก็เพิ่งซื้อของขวัญวันเกิดไปเมื่อวาน
ๆใช่สิมันแพงแล้ว
เพิ่งจัดวันเกิดเมื่อวาน
เว้ยตังค์หายหมดแล้ว
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อของขวัญแล้วค่ะ
<laughs> เออ
วันเกิดติดๆกันเลยค่ะ เราให้หมูสุกนิดหนึ่งก่อนพ่อแล้วเราก็ค่อย ใส่น้ำนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ถั่วเอ้ยไม่ใช่ถั่วสิผักบุ้ง
ปุ้ง
ผักบุ้งค่ะ
ปุ้ง อะไรแบบว่า
Morning Glory พ่อ Morning Glory
Glory
<laughs>
so มัน เป็นนี่นะ
ทุกคน ถ้าเรา บอกฝรั่งว่าผักบุ้งอะค่ะเรียกว่า Morning Glory เขาจะแบบตกใจมากเลยนะคะเพราะว่า Morning Glory แปลว่าอะไรพ่อ
อะไร
<laughs> แปลว่าอะไรสิบอกเขาสิ
แต่ผมไม่ค่อย ใช้คำนั้นแต่ว่า
แต่ว่า
บางคนบอกว่าตอนชื่อตอนเพิ่งเดินใช่ไหม
มันเป็นสแลงมันเป็นแบบ ใช่ เวลาผู้ชายใช่ไหมเขาตื่นแล้วมันจะ ตื่นนะคะ ไอ้นั่นมันจะตื่น <laughs> ไอ้จูมันจะตื่นไงนั่นแหละค่ะ ส่วนมากมันเป็นคำโบราณแล้วเนาะ Morning Glory เนาะมันจะแบบเป็นคำที่แบบอันนี้มากที่จริงมันเขาไม่ค่อยมีใครใช้แต่ว่าถ้าเราใช้คำว่า
อืม
Morning Glory เขาจะคิดถึงเรื่องนั้นค่ะว่าตอนผู้ชายตื่นแล้วกระจูมันจะ
อืม ใช่
อะไรพ่อ
แข็งแข็ง
<laughs> ที่จริงแล้วเราต้องเรียกว่าChinese spinach นะคะ เราจะไม่เรียกมันว่า Morning Glory ค่ะมีแค่ที่เมืองไทยที่เรียกมันว่า Morning Glory
Morning Glory ครับ Head and Shoulders ค่ะ
เฮ็ด
Head and Shoulders ค่ะ
<laughs> ผมเธอสวยมากเห็นเธอเด้อจิ้ว
Head and Shoulders ค่ะ
พ่อนกมันอยากลงมากิน
มันตัวอะไร
โอเคคุณพ่อ น้ำ ใส่ น้ำตาล
ทำหมดไหม
ไม่ก่อน <laughs> ทั้งหมดไหมเดี๋ยวหวานเกิน
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งค่ะ เราใส่แล้วเราก็ชิมก่อนนะคะแค่นั้นค่ะ มันใช่เหรอ เดี๋ยวก็ได้เอาเครื่องมาเป่าอีกหรอก
ถ้าทำใกล้นะมันรสชาติมันแตกต่างถ้าทำมันสูงจัดสูงมัน
มันตกใจใช่ไหมน้ำตาลมันตกใจมันทำให้หวานมาก
ใช่สิ แต่มันตกใจมาให้มันใช่มันเหนือมันจะ ใช้ถ้าให้สัตว์ตกใจก่อนมันจะเปลี่ยนรสชาติ
<laughs> โอเคคุณพ่อเอานั่นมาน้ำมะนาวค่ะ
อันนี้
ไม่ใช่สิน้ำมะขามอันนั้นถูกแล้วถูกแล้วน้ำมะขามใส่ไปหนึ่งช้อนครึ่งค่ะใส่น้ำมันมาค่ะหนึ่งช้อนครึ่ง
อันนี้
มาอันนี้ก็ได้อันเดียวกัน
อันนี้อันนี้
ค่ะ
หนึ่งช้อนครึ่ง
ค่ะ หนึ่งช้อนก่อนก็ได้มั้ง
อืม
แค่นั้นก่อนเดี๋ยวเปรี้ยวกันไปรอก่อน
นี่ครับ
เราไม่แน่ใจว่ามันรสชาติเป็นยังไง เราจะคนมันก่อน
ผมรู้แล้ว
ฉันคิดว่าไฟเธอมันอยากดับหรือเปล่า
ยังมัน
นี่ค่ะ
ใน มันก็ดับแล้ว
ใช่แต่ว่ามัน
มันขี้แตก
ไม่ค่อยเดือดโอเคเดี๋ยวเราจะน้ำปลาลองใส่น้ำปลานิดหนึ่งสิ ฉันตำเองฉันกลัวมันเค็มเกินไป โอเค พ่ออยากชิมไหมคะ
อยากชิม
ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนเนาะ ถ้ามันรสชาติมันต้องออกแบบ เปรี้ยวหวานหวานเค็มๆนิดหนึ่ง เดี๋ยวชิมน้ำก่อนไหมแต่จะชิมน้ำก่อนแล้วค่อยชิมหมูเพราะว่ามันหมูมันน่าจะร้อนกว่า โอเคชิมสิ รสชาติเป็นไง แค่นี้แหละแกง อร่อยดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ ผักบุ้งลงไปนะคะ
ผักบุ้ง
อร่อยอ่ะหิวข้าวแล้วอ่ะ
ผักบุ้ง
หิวข้าวแล้วค่ะ เราจะเติมน้ำนิดหน่อยค่ะคุณพ่อ
น้ำ
ค่ะ เพราะมัน เข้มข้น
อืม
เดี๋ยวให้ผักบุ้งมันสุกก่อนแล้วเราจะปรุงรสอีกทีหนึ่งพ่อว่า รสชาติมันยังเหมือนเดิมไหมเพราะว่าน้ำจากผักบุ้งมันจะออกมาใช่ไหมล่ะ โอ้
Yeah.
มันดูดีมากคุณพ่อ ว้าวทุกคนดูค่ะมันดูดีมากเดี๋ยวให้เธอชิมอีกทีพ่อเอาเนื้อไหม
Taste it. อือฮึอือฮึอือฮึ อยากกินมาก
อืม
ๆน้องหมา เนี่ย
เหมือนหมาเลยเหรอ
อือฮึ
นี่ค่ะ ร้อนมันได้ชิมน้ำมัน อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยไหมร้อน
เอาละ
ร้อน
อืม
เม็ดมันออกโอ้
โอ้
เม็ดมันออกนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเรากินโดนเม็ดมันมันจะขม
ไหม
แต่ว่าที่จริงมันต้องมีน้ำแต่ว่าคิดว่ามะกรูดของเรามันอ่อนไป ไม่เป็นไรเนาะเราใส่น้ำมะขามไปแล้วมันน่าจะเปรี้ยวพอแล้วค่ะ เราแค่ใส่ไปให้มันมีกลิ่นหอมก็พอเนาะแบบ เห็นไหมมันมีเม็ดเม็ดเล็กๆเงี้ยเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยค่ะ
ดูสวย ผมบีบได้ไหม
ได้ค่ะบีบเลยแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เอาเม็ดออกพอแล้วใส่ไปในนั้นค่ะเอาเม็ดออกแล้วก็ใส่ลูกมันเข้าไปในนั้นค่ะ
ที่ชอบปีมันแม่
โอเคใส่มาค่ะ
อันนี้เหรอ
ใส่มาให้มันหอมๆ
เฮ้ย
เออ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดไว้นิดหนึ่งนะคะ แล้วก็น่าจะทานได้เร็วนี้ค่ะ ตักค่ะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แกงเทโพของเรานะคะ คิดว่าต้องตักเนื้อลงก่อนถ้าเทพร้อมกันมันน่าจะกระเด็น
อืม
โอ้เต็ม เต็มพ่อ
อืม
มันล้น มันจะล้นอุ้ย แกงเทโพของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
That's like a
Sounds right.
Yeah.
ให้เยอะๆขอบคุณพี่
ข้าวเลยค่ะ
มากจริงๆนะครับ
ทอดปลาก่อนนิดหน่อยปลา แห้งที่เรา ทำไว้วันนั้นนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะชิมดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
โอ้
รอให้มันร้อนก่อนอร่อยไหมพี่
So yummy.
เย้
เย้
Is this the kind of thing with the bamboo, but without bamboo?
ไม่ค่ะ different, similar, but we have a bit of tamarind paste in there a bit.
Mm-hmm.
Where's John?
In the office.
What's he doing?
Stuff.
ยังอยากจะให้เครื่องมา
That's cool. How's it going?
นี่น่าจะดี ขอบคุณ
ทอดปลาไหมพี่ แต่ว่า
I love.
marinate แล้วก็มันแห้งแม่ตากแห้ง
I'll try.
อร่อยมาก
I really like the red.
Yep.
Wait for you.
ทำความสะอาด ที่วางคอมพิวเตอร์พี่จอนหน่อย ต้อง ทำความสะอาดที่วางคอมพิวเตอร์อันใหม่ของพี่จอน
Yep.
Okay.
แล้วเธอได้ gift card ให้เพื่อนเธอ
What?
The same guy that gave it to you? Oh,
No, it was a different guy.
okay. What kind of gift card do you have? Do you get?
Like just like an Xbox one.
Okay, cool.
Yeah,
เธอบอกพ่อหรือยังว่าเธอให้อะไรเขา
yeah, I gave the guy I got 5 Australian dollars and then 20 Thai baht.
Mm.
And he happy, right?
Yeah, he was happy with it.
It's something different,
Of course it is. Yeah, that's cool, man.
special, and I thought he think he's special too.
Very cool.
The
อร่อยไหมครับพี่จอน
ขอบคุณ
ถ้าเราข้าวอีกคำ อิ่มแล้วล่ะ
Yeah.
That's happy.